สลามอะลัยกุมครับ เอ่อผมบังแกนนะครับ สมบูรณ์คำแหง ผมขออยากใช้เวลาตรงนี้สักประมาณสิบนาที นะครับ เพื่อที่จะอธิบาย สาระสำคัญของ สถานการณ์ เอ่อ การสัมปทานเมืองหิน ที่ เขาโต๊ะกรังนะครับ ซึ่งเป็นภูเขาที่ มีผู้ประกอบการนะครับ ก็คือบริษัทเอกชนรายหนึ่งพยายามที่จะ ขอสัมปทาน แหล่งหิน ที่นี้นะครับ เอ่อเมื่อ หลายปีที่ผ่านมานะครับ น่าจะเกือบเกือบเกือบสิบปีนะครับ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้าที่เขายื่นข้อประทานบัตรนะครับ <coughs> เอ่อสถานการณ์ณวันนี้ก็คือ เอ่อหลังจากที่เขาพยายามกันมาหลายปี นะครับ วันนี้เนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้ว นะครับ ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ เราทราบข่าวว่า <coughs> ในขั้นตอนสำคัญก็คือการ ทำจัดทำ อี ไอ เอ นะครับ หรือเรียกว่าโครงการศึกษา ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมภายใต้โครงการนี้นะครับ ได้ รับการอนุมัติไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือจุด สำคัญนะครับ ที่จะต้องสื่อสารกับ พวกเรานะครับ โดยเฉพาะ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ ใกล้กับ ที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ อรุณศาสตร์ แล้วก็ พี่น้องที่อยู่รอบเขา โต๊ะกรังแห่งนี้นะครับ นั่นหมายความว่า เมื่อการศึกษา อี ไอ เอ ได้รับการ การอนุมัติแล้วนะครับ ทางบริษัท หรือผู้ผู้ผู้ประกอบการที่ขออนุญาตนะครับ จะต้องดำเนินการต่อไปก็คือการ ขออนุญาตใช้ พื้นที่ป่าไม้นะครับ และก็ขออนุญาตในการตั้งโรงงาน ต่อไป นะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ ยังเป็นขั้นตอนที่เรายังพอที่จะ ต่อสู้ได้นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นะครับ มีความเห็น อาจจะไม่เห็นด้วยกับการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ป่า โดยเหตุผลหลายประการนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือ ภูเขาแห่งนี้ตั้งอยู่ ห่างจากโรงเรียน เล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ ในระยะประมาณสองร้อยถึงสามร้อยเมตร นะครับ ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญ ทางทางที่ก่อนหน้านี้ถ้าโยนไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีการ จัดทำ อี ไอ เอ นะครับ ทาง โรงเรียน เด็กนักเรียนในยุคนั้นนะครับรวมถึงพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ ริมภูเขานะครับพยายาม สื่อสารกับผู้มีส่วน เกี่ยวข้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนะครับผู้ว่าการจังหวัดก่อนหน้านี้ ก็รับทราบเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลไกในระบบอย่างเช่น กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่ซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับเราก็สื่อสารผ่านไปยังสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด หลายครั้งนะครับเราเสนอเรื่องนี้ให้ตรวจสอบกระบวนการ ของบริษัทที่ได้รับการศึกษา โครงการนี้นะครับผ่านคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นะครับแม้กระทั่งการไปยื่นหนังสือที่ สำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมหรือโซพ นะครับก็คือหน่วยที่กำกับดูแล การจัดทำรายงานการศึกษาฉบับนี้ นะครับเพื่อจะบอกว่าในกระบวนการศึกษามันไม่ชอบธรรม อย่างไรบ้างนะครับรวมถึงการไปที่ กรมป่าไม้นะครับก่อนหน้านี้ก็เคยไปยื่นหนังสือไปแล้วเพื่อจะ ยืนยันเรื่องข้อมูลเรื่องการตรวจสอบพื้นที่ป่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ป่า รวมถึงการเป็นพื้นที่ แหล่งน้ำซับซึมนะครับ ซึ่งจริงๆในกฎหมายแร่มาตราสิบเจ็ดวรรคสี่อันนี้ถ้าเราไปอ่านกันนะครับ ในมาตรานี้ แหล่งคุ้มครอง ชุมชนนะครับ หมายถึงการให้สิทธิชุมชน ในเรื่องของการปกป้องท่านทรัพยากรที่อยู่ไกลกับบ้านตัวเองค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ นั่นหมายถึงว่า <coughs> ถ้า มีการค้นพบว่า แหล่งภูเขาดังกล่าวนะครับอยู่ อยู่ในขอบเขตของ มาตราสิบเจ็ดวรรคสี่ ก็ไม่สามารถ ที่จะอนุญาตให้สัมปทานได้ จริงๆในเขาโต๊ะกรังเนี่ยข่าวค่ายมาตรานี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างหน่วยส่งสร้างประเด็น ครับหนึ่งก็คือเรื่อง เอ่อ เอ่อจากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีการค้นพบแหล่งวัตถุโบราณ นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยทางกรมศิลป์ ควรจะต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ละเอียด นะครับสองก็คือมีการค้นพบว่า เอ่อตรงนี้มีแหล่งน้ำซับซึมอยู่จริงนะครับถ้านักเรียนครูบาอาจารย์หรือชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นที่เคยไปก็จะทราบดีว่า ตรงริมภูเขาในพื้นที่สัมปทานตรงนั้นนะครับมีแอ่งน้ำ นะครับมีต้นไม้ที่มีรากแทงขึ้นมาเหนือน้ำนะครับก็คือเป็นต้นไม้ที่สามารถขึ้นได้ในพื้นที่ป่าพลูก็คือที่ที่มีน้ำท่วมขังตลอดทั้งปี นะครับนี่ก็ยืนยันว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีการซับซึมขึ้นมา จากใต้ดินแล้วก็ไหล ลงสู่ลำห้วยเล็กๆนะครับแล้วก็ไหลไปสู่ คลองซึ่งเป็นคลองดูส้นนะครับเป็นคลองน้ำประปาที่เลี้ยงคนสตูลทางจังหวัดด้วย นะครับแต่ที่สำคัญก็คือ ที่ตรงนี้เคยเป็น ป่าชุมชนมาก่อนนะครับตามกฎหมายป่าชุมชน นะครับแต่ว่า ก็ถูก กลเกมนะครับของฝ่ายที่ต้องการสัมปทานเนี่ยทำให้สภาพ ความเป็นป่าชุมชนเนี่ยหมดไปเมื่อปีสองปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นในสามประเด็นนี้นะครับในกฎหมาย เปรนะครับมาตราสิบเจ็ดวรรคสี่เนี่ยแรงคุ้มครองไว้ชัดถ้ามันมีข่าวค่ายลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งโบราณสถานโบราณวัตถุมีการค้นพบนะครับ เป็นแหล่งน้ำซับซึมนะครับแล้วก็เป็น ป่าอนุรักษ์ก็คือความหมายของป่าชุมชนเนี่ยก็ไม่สามารถให้สัมปทานได้นะครับปรากฏว่า เราพยายามยื่นเรื่องให้กับผู้ศึกษา นะครับให้ทราบถึงข้อเท็จจริงเรื่องนี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีการบรรจุ เรื่องพวกนี้ไปในรายงาน อี ไอ เอ แต่อย่างใดนะครับจนวันนี้ทำให้ อี ไอ เอ ฉบับนี้ได้รับการอนุมัติในที่สุด นะครับนี่คือความจำเป็นที่ <coughs> พวกเราจะต้องไปยื่นหนังสือ นะครับกับผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อให้ท่านได้ทราบสถานการณ์เพราะว่าท่านก็เป็นผู้ว่าที่เพิ่งมา เมื่อปีที่ผ่านมานะครับเข้าใจว่าท่านก็ยังไม่ไม่ได้รับทราบเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะฉะนั้น พวกเกี่ยวว่านี่คือสิ่งที่ ครูนักเรียนชาวบ้านที่อยู่รอบเขานะครับ เด็กนักเรียน อรุณศาสตร์ทุกคนจะต้องรับรู้เรื่องนี้และเราจะต้องแสดงพลังนะครับแสดงพลังร่วมพลังกันเพื่อไปยืนยันหลักการเหตุผลที่ถูกต้องนะครับภูเขาที่อยู่ ไม่ไกลจากถนนนะครับตั้งแต่ถนน ใหญ่ที่อยู่หน้าโรงเรียนอรุณศาสตร์นะครับซึ่งถ้าวัดระยะทางก็ยังอยู่ในรัศมีห้าร้อยเมตรนะครับถนนที่เข้าไปในหมู่บ้านนาปลิกนะครับซึ่งก็อยู่เฉียดภูเขานะครับก็มีระยะไม่เกินห้าร้อยเมตรเช่นกันเพราะฉะนั้นความซุ่มเสี่ยงหากมีการสัมปทานมีการระเบิดภูเขาแห่งนี้นะครับความทุกข์ร้อนจะเกิดขึ้นกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ มีการค้นพบว่า เขาคูห้านะครับหรือภูเขาลายแห้งที่มีการระเบิดนะครับมีการระเบิดให้สัมปทานเนี่ย รัศมี ต่ำสุดนะครับที่ มีการระเบิดแล้วหินเศษหินกระเด็นนะครับ มากกว่า หนึ่งพัน เมตรแน่นอนนะครับมากกว่า หนึ่งพัน เมตร อันนี้พิสูจน์ได้จากเขาคูห้าที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสตูล นะครับที่เคย ได้มีการร้องเรียนเรื่องนี้ของชาวบ้านแล้วก็ปรากฏว่ามีการฟ้องร้องขึ้นโลกขึ้นศาลกันนะครับชาวบ้านชนะคดีนะครับก็มีการยืนยันว่า บ้านที่อยู่ห่างจาก จุดที่ระเบิดนะครับระยะ กว่าพันเมตรก็คือกว่าหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยยังได้รับผลกระทบนะครับทางเศษหินที่กระเด็นไปแล้วก็ความสั่นสะเทือนจากแรงระเบิดก็ทำให้บ้านเรือนแตกร้าวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า ในรัศมี หนึ่งพัน เมตรคือสิ่งที่ คืออาณาบริเวณที่ยังเป็นอันตรายกับผู้อยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนอรุณศาสตร์ทางโรงเรียนมีตึกสองชั้นสามชั้น อยู่สองสามหลังตรงนั้นนะครับมีอาคารอีกหลายอาคารมีเด็กเรียนหนังสืออยู่พันกว่าคนนะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็มีผู้ปกครองที่มาเรียนหนังสืออัลกุรอานอีก สี่ร้อย ห้าร้อย คนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเดือดร้อนที่เห็นได้ชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้น การปล่อยให้มีการสัมปทาน ภูเขาลูกนี้ให้มีการระเบิดภูเขาลูกนี้เท่ากับเป็นการ ไม่ใช่ระเบิดแก่ภูเขาครับแต่มันจะระเบิดโรงเรียน ตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เรา ไม่สามารถยอมรับได้นะครับการไปพบกับผู้ว่าครั้งนี้ก็เพื่อยืนยันในเหตุผลนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องไปถามกันว่าป่าชุมชนที่ถูกยกเลิกไปนะครับซึ่งซึ่งหลังจากที่มีการยกเลิกไป ก็มีการตั้งคณะกรรมการป่าชุมชนชุดใหม่ขึ้นมานะครับมีการ ยื่นข้อตั้งป่าไปแล้วสองปีก็ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับสิ่งเหล่านี้คืออะไรนี่คือสิ่งที่ ฝ่ายผู้ประกอบการพยายาม ไม่ให้เกิดขึ้นใช่หรือไม่ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปพูดคุยบอกเล่ากับผู้ว่าแล้วก็ที่สำคัญผู้ว่าไม่ควรจะมีความเห็นหรือเห็นชอบกับโครงการนี้นะครับการการอนุญาตให้มีการใช้พื้นที่ ใช้พื้นที่ป่าของกรมป่าไม้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับการอนุญาตให้ตั้งโรงงานเพื่อระเบิดภูเขาก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ พวกเราทุกคนนักเรียนทุกคนครูบาอาจารย์ทุกคนรวมถึงพี่น้องที่ตระหนักในเรื่องของสิทธิของตัวเองเรื่องสิ่งแวดล้อมในบ้านตัวเองจะต้องออกมาพูดออกมาส่งเสียงกันให้ให้มากที่สุดนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นในการต่อสู้ ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของพวกเรานะครับก็ข้ออธิบายเหตุผลสำคัญไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เรายังต้องติดตามกันต่อไปนะครับคิดว่า คงจะต้องใช้เวลาอีก พอสมควรนะครับในการต่อสู้เรื่องนี้ ก็ให้กำลังใจกับพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ให้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งของจังหวัดสตูลแล้วก็ผมเชื่อว่าในบรรดาเครือข่ายโรงเรียนเอกชนที่รับทราบเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะโรงเรียนปอนอกในจังหวัดสตูลหรือในภาคใต้ที่รับทราบนะครับผมเชื่อว่าเขาจะเป็นแรงส่งให้กับพวกเราด้วยอีกทางหนึ่งครับขอบคุณมากครับวัสสลามครับ